มาแล้วพี่น้องข่าวพยากรณ์อากาศกับเปรมสุดาเนาะครับเนาะเปรมคุณเป็นเปรมสุดาพยากรณ์อากาศ เพิ่นได้ออกมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนา และก็ผู้ที่อยู่ลาดเชิงเขา หรือว่าผู้ที่อยู่ ในส่วนของ อ่าลุ่มแม่น้ำเนาะครับเนาะอันตรายอ่าเพราะว่าทาง ภาคอีสานตอนล่างนี่ ภาค ภาคอีสานตอนกลางเนาะครับเนาะกับภาคกลางนี่ก็ยังโดนน้ำท่วมอยู่เด้ อ่าทางจังหวัดอุบลราชธานียโสธรแม่น้ำแม่น้ำยืนก็เออล้นขึ้นมาบัดนี้ เออก็ต้องใส่เครื่องสูบน้ำ เอาสูบน้ำจากห้วยใหญ่ลงไปห้วยข้างล่างพู้นล่ะ ไปเบิ่งคุณเปรมสุดาพยากรณ์อากาศเพิ่นเพิ่นแจ้งเข้ามาว่าจะมีฟ้าฝนเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะช่วงนี้ แล้วก็พายุจะเข้ามาตอนไหน เอ่อติดตามสถานการณ์ไว้เนาะครับเนาะเฮ็ดนา ย้านคันแท่มูลคันแท่ขาด ไปรับชมครับ
คลิปนี้ค่ำหน่อยนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่นะ โดยเฉพาะตั้งแต่บริเวณเหนือตอนกลางลงมา อีสานตอนกลางลงมานะคะ ลงไปถึงทางภาคใต้ ฝนเยอะฝนชุกแล้วนะคะ สาเหตุเนื่องจากว่าตัวร่องฝนหรือร่องมรสุมที่เราเคยพูดกันเนี่ย ตอนนี้มันขยับลงมาพาดผ่าน มันขยับขึ้นลงนะ ระหว่างแบบ เหนือตอนล่างกับลงมาต่ำเลย ภาคกลาง ภาคตะวันออกกับอีสานตอนล่าง ขยับไปขยับมาอยู่บริเวณนี้นะคะ เอาเป็นว่ามันอยู่บริเวณตอนกลางของไทย ก็เลยทำให้บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบนฝนลดน้อยลงนะ แต่ฝนเนี่ยมันก็จะมาหนัก มันก็จะมาเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือตอนล่างลงมา ภาคอีสาน ภาคอีสานนี่เยอะเลยนะ เยอะต่อเนื่องเลย มีฝนปานกลางถึงหนักได้นะคะ ภาคตะวันออกนี่ก็แช่ๆเลยนะคะ พื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมไปถึงภาคใต้ เพราะว่าพอตอนร่องฝนเนี่ยมันขยับลงมาพาดผ่านกึ่งกลางประเทศแบบนี้ ตัวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือมรสุมประจำฤดูฝนนะคะ มันก็แอคทีฟ มันก็ทำงานได้ดีนะ มันก็พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนะคะ ทำให้มีฝนได้ต่อเนื่อง ฝนเยอะจน ร้อยเอ็ดนี่ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ หลายคนบอกว่าร้อยเอ็ดบอกก็พอได้แล้วนะ ตกมาต่อเนื่องเหลือเกิน มันจะต่อเนื่องแบบนี้ไปอีกระยะหนึ่งไหม ดูแล้วคาดการณ์มันก็จะเป็นแบบนั้น คือในช่วงสองวันนี้วันที่สิบห้าแล้วก็วันที่สิบหกนะ เหนือเนี่ยฝนก็ลดลง อาจจะลดลงบริเวณเหนือตอนบน เหนือตอนกลางนะ มาทิ้งน้ำหนักเนี่ยฝนกระจายตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็มาทิ้งไว้แถวแถวบริเวณเหนือตอนล่างนะคะ ภาคอีสานก็เน้นอีสานกลางลงมาถึงอีสานล่าง ฝนกระจายได้ดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนที่หนักๆฝนจุ่มๆแช่ๆเลย เพราะตัวร่องฝนหรือร่องมรสุมพัดผ่าน ก็คือภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งอันดามัน กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนกระจาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ สอบถามกับผอ.สมควรวันนี้เนี่ยบอกผอ.คะ มันจะเน้นว่าแบบฝนจะมาเย็นค่ำหรืออะไรไหม ผอ.บอกว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าปัจจัยตอนนี้นอกจากตัวร่องฝนหรือร่องมรสุมบวกกับมรสุมประจำฤดูฝน ลักษณะของลมที่มีความแปรปรวนอย่างมากค่ะทำให้โอกาสที่จะมีฝนเนี่ยเกิดขึ้นตลอดทั้งวันเนี่ยเป็นไปได้ มาได้ทั้งวันนะ ลมใต้บ้าง ลมตะวันออกเฉียงใต้บ้างช่วงเช้า หรือว่าตอนช่วงแบบเย็นค่ำไปก็อิทธิพลของมรสุมเนี่ยมันก็ดี ลักษณะของลมแปรปรวนก็เลยไม่สามารถระบุเจาะจงไปได้ว่าช่วงนี้ฝนจะเน้นเย็นค่ำนะคะ เอาเป็นว่าต้นสัปดาห์นี้นะคะ ฝนเนี่ยเทน้ำหนักมาบริเวณตอนกลางของไทยนะคะ ตั้งแต่เหนือตอนล่าง อีสานตอนล่าง เน้นย้ำเลยเยอะหน่อยคือภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ เพราะว่าตัวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันแอคทีฟด้วย ส่วนช่วงเวลาที่ฝนตกเนี่ย ลมแปรปรวนลักษณะแบบนี้ ฝนตกเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันต่อเนื่องเรื่อยๆนะ
อ่ะที่ได้รับชมไปแล้วนั่นก็คือแฟ้มภาพแฟ้มข่าวจากคุณเปรมสุดาเนาะครับเนาะเมื่อวานเพิ่นแจ้งเข้ามาตอนแลงๆตอนค่ำๆเพิ่นแจ้งเข้ามาในส่วนของเรื่องฟ้าฝนพายุอากาศเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะเป็นนักข่าว ที่รายงานการพยากรณ์อากาศช่องดังอยู่แล้วอ่าช่องดังอยู่แล้ว ก็ขอบคุณที่คุณเปรมสุดาที่ได้นำมาแชร์ข้อมูลหรือว่ามาแจ้งให้ครับ พี่โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะครับนะ อ่าที่ได้รับชมเพราะว่าเพื่อจะได้เตรียม ในส่วนของ อ่ารู้หน้ารู้รู้ก่อนรู้รู้หลังไว้ อ่าแต่ว่าเพิ่นว่าฝน จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ยังจะตกอีกอยู่เด้อจังหวัดร้อยเอ็ดอ่ะ อ่าจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ยังจะตกแซ่ตกกันนี่ไปอีกโดนอยู่ว่าซั่น แต่ว่าล่าสุดที่พ่อใหญ่กานต์ติดตามในส่วนของอุตุใหญ่เข้ามานี่เพิ่นบอกว่าปลายเดือนเด้อพี่น้องว่าพายุใหญ่สิเข้ามาอีกล่ะ อ่า ใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า ทุกลูกเลย ก็มารอลุ้นรอเบิ่งว่ามันจะเข้าไทยมากน้อยเพราะประเทศไทยเฮาจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนหั่นล่ะ อ่าถ้ามันอย่าไปมันเพราะว่าข้าวมันใหญ่แล้วตอนนี้ นะถ้าตกมาอีกเที่ยนึงข้าวล่มเบิดล่ะ เออข้าวมันจะล่มเบิดแหละ เออเห็นบ่ ที่ผ่านมาข้าวล่มและเนรนาดเลย เมื่อเช้าพ่อใหญ่กานต์ไป เบิ่งนาห้วย อ่านาห้วยพ่อใหญ่กานต์นี่บ่เป็นหยังแต่ว่านาใกล้เคียงน่ะ อ่านาใกล้เคียงเพิ่นฝนตกเข้าแล้วนี่เมื่อเมื่อสองเมื่อเมื่อวานเนาะเมื่อเมื่อเมื่อมื้อก่อนนี่ เมื่อวานนี่แหละ เออเมื่อเมื่อวันซืนแหละเนาะเมื่อวันซืนบ่แม่นเมื่อวานเมื่อวันซืนนี่โอ้ยฝนตกแบบ เอ่อ ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเอาฮอดเที่ยงบ่ล่ะ ปรากฏว่าข้าวของเพิ่นมันสูงเนาะมันงามเด้ มันงามมันสูงแต่ว่าข้าวก็งามแล้วก็ ปัญหาของมันก็คือนี่แหละเบิ่งติละนะ มันล่ม ที่มันล่มอาจจะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือนี่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยเบิ่งติละนะ ต้นไม้ต้นไผ่ อ่า ต้นไผ่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ขนาดกำ กำแพงเนี่ยมึง กำแพงยังเอาบ่อยู่อ่ะ กำแพงเพราะว่ามันโดนหากไม้หากหยังก็ล้มเนาะครับเนาะ ก็แตกระนาวหมดอะ แต่ว่ามันอยู่ข้างโรงเรียนหรือว่าหลังโรงเรียน อ่า โรงเรียนในชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ เพราะทั้ง ทั้งพู้นเห็นบ่ที่พ่อใหญ่กานต์ชี้ให้เบิ่งตะกี้ พู้นน่ะ ทางพู้นน่ะ ล้มเบิดนั่นน่ะ ข้าวล้มเบิดเลย บ่ต้นไม้ใหญ่ๆน่ะ ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนั่น อ่า ล้มเบิดเลย ถ้าข้าวมันบ่ล้มนี่ อู้ย ข้าวมันจะแตกกอนะ เออ ข้าวมันจะออกช่อออกรวงแบบใหญ่เลยแหล้ว โอ้ แบบใหญ่เลยแล้ว แล้วก็นาของเพิ่นข้ามถนนฝั่งพี่ก็ของเพิ่นเด้พี่น้องนี่ ของเพิ่นซึ่งติดกับนาห้วยพ่อใหญ่กานต์พอดีแหละเนาะ อ่า ติดกับนาพู้นเห็นบ่ เห็นหัวอยู่บ่ อ่า ที่พ่อใหญ่กานต์ชี้ให้เบิ่งพู้น หัว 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 พู้นน่ะ เออ น่ะ หม้องซุมมีหัวนั่นคือนาพ่อใหญ่กานต์ออกขึ้นไปทางเทิงพู้นเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็ติดคลองชลประทานนำ แล้วก็ อ่า เป็นหม้องรับน้ำอุ้มน้ำจากน้ำในหมู่บ้านมันไหลลงมานี่เบิดแล้วล่ะ อืม เบิ่งแต่ละน้ำเอา เต็มท่อเลยเนี่ย อันนี้ท่อใหญ่เด้พี่น้อง เออ ท่อใหญ่เลยเด้ ท่อข้ามถนนเลย ท่อใหญ่ อ่า แต่ว่าข้าว ข้าวนี่แทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยอะ ข้าวมันคืองามบ่ฮู้เนาะครับเนาะ ข้าวแทบจะบ่ได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นแทบจะบ่ได้ใส่เลย ฮอดปุ๋ยหมากพู้นล่ะไป เบิ่งแต่ละข้าวงาม งามอีหลีน่ะ ข้าวน่ะ งามอีหลี เออ งามอีหลี เอา ก็ฝากในส่วนของเรื่องอุตุนิยมวิทยาที่เพิ่นแจ้งเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าให้ระมัดระวัง แล้วก็เบิ่งเด้อ ถ้าฝนมันเซาตกนี่ ถ้าไผพอ พอทันหว่านปุ๋ยได้ก็หว่านเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้ว หว่านปุ๋ยรับรวง อ่า เพราะมันจะหมดเวลาแล้ว ของพ่อใหญ่กานต์ อันนี้ก็หว่านแล้วเนาะครับนะ อันนี้ก็หว่านแล้ว นาพ่อใหญ่กานต์เนี่ย แต่ก็ยังบ่ทันแล้วเบิดดอก ปุ๋ยรอเงินไร่ละพันออกก่อน จะไปซื้อปุ๋ยมาเติมอยู่ ฮอดวันที่ยี่สิบพู้นล่ะ ถ้าเลยวันที่ยี่สิบไปก็หยุดเลย บ่ใส่อีกเลยนะครับเนาะ เซาซะก่อน เพราะว่าถ้าเราใส่ไปเดี๋ยวย้านมันจะมีปัญหาภายหลังบัดนี้ ข้าวมันจะตายขาว ถ้าใส่ปุ๋ยล้านั่น เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ